หากคุณต้องตกเป็นผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญาคุณจะทำยังไง แล้วคุณรู้หรือไม่ว่าหากคุณไม่มีเงินหรือหลักทรัพย์มาค้ำประกันตัวคุณจะต้องถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำระหว่างการพิจารณาคดีแม้ว่าศาลจะยังไม่ได้ตัดสินว่าคุณผิดหรือถูก ซึ่งผู้ต้องขัง สองแสนสี่หมื่น คนในประเทศไทยนั้นกว่า ห้าหมื่น คนอยู่ในเรือนจำก่อนศาลจะตัดสินความถูกผิดแล้วรู้ไหมว่าทุกขั้นตอนของการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมมีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นค่าทนายค่าธรรมเนียมศาลค่าพิสูจน์สิทธิ์ค่าเดินทางและค่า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 อื่นๆอีกมากมาย ถ้าคุณไม่มีเงินถ้าคุณเป็นคนจนเป็นคนยากไร้คุณจะทำยังไง ในปัจจุบันมีการให้ความช่วยเหลือคนจนให้สามารถเข้าถึงความยุติธรรมได้หลายช่องทางหนึ่งในนั้นคือกองทุนยุติธรรมซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการสนับสนุนด้านการเงินเพื่อใช้จ่ายในการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทั้งเงินค่าประกันตัวค่าทนายความค่าธรรมเนียมศาลค่าเดินทางและอื่นๆที่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของกองทุน ฟังดูก็คงรู้ว่าต้องใช้เงินมากมายมหาศาลซึ่งกองทุนมีงบปีละประมาณ สามสิบ ล้านบาทแต่ลองดูสถิติของผู้มาขอใช้บริการสิ เงินจะพอหรือเปล่าอีกทั้งที่ผ่านมาเงินกองทุนถูกใช้ในลักษณะของประชานิยมภาคการเมืองมีส่วนแทรกแซงค่อนข้างมากทำให้ความช่วยเหลือยังไม่ทั่วถึงและมีประสิทธิภาพเท่าที่ควรจึงควรปรับปรุงกองทุนยุติธรรมให้มีความมั่นคงมากขึ้นด้วยหลากหลายแนวทางดังนี้ หนึ่ง ยกระดับจากระเบียบกระทรวงเป็นพระราชบัญญัติ สอง ให้กองทุนมีสถานะเป็นนิติบุคคลเพื่อสามารถรับช่วงสิทธิ์ไปไล่เบี้ยกับผู้ที่สมควรต้องรับผิดชอบอย่างแท้จริง สาม ขยายภารกิจการช่วยเหลือให้ครอบคลุมเรื่องการเยียวยาให้กับผู้เสียหายเช่นกรณีที่ผู้ต้องหาถูกศาลพิพากษาปล่อยตัวเพราะเหตุว่าไม่ได้กระทำความผิดแต่ต้องถูกขังอยู่ในเรือนจำตลอดระยะเวลาของการพิจารณาคดีซึ่งผู้เสียหายนั้นต้องได้รับการเยียวยาตามสมควร สี่ คณะกรรมการกองทุนต้องมาจากภาครัฐนักวิชาการและภาคประชาชนเพื่อให้การพิจารณาช่วยเหลือเป็นไปอย่างโปร่งใส ห้า ต้องไม่พึ่งพารายได้จากงบประมาณแผ่นดินเพียงอย่างเดียวควรมีแหล่งเงินจากที่ต่างๆโดยยึดหลักการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขเช่นเงินบางส่วนจากการริบหลักประกันผู้ต้องหาที่หลบหนีเงินบางส่วนจากค่าธรรมเนียมศาลเงินบางส่วนจากผู้ทำประกันภัยเป็นต้นทั้งนี้หากมีการสนับสนุนที่ดีจากประชาชนทุกๆคนกองทุนยุติธรรมก็จะเป็นอีกหนึ่งทางออกที่สามารถช่วยลดความเหลื่อมล้ำในสังคมได้เป็นอย่างดีและคราวนี้ไม่ว่าคุณจะรวยหรือจนก็สามารถเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้อย่างเท่าเทียม